สาดออร่าสวยหล่อแบบติดแกรมสุดๆค่ะ
สำหรับนายและนางสงกรานต์ประจำปี 2025 โบว์เมลดาและวินเมธวิน ที่มาในลุคนางสงกรานต์และเทพบุตรสุดปังเนรมิตงานสงกรานต์ไอคอนสยามสุดอลังการสำหรับงานไอคอนสยาม Iconic สงกรานต์ Celebration 2025 โดยได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 10 เมษายนค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอรวบรวมภาพบรรยากาศสุดอลังการ ความหล่อสวย สะกดทุกสายตาของทั้งคู่มาฝากกันค่ะ
คุณพี่เจ้าขา ชุดไทยมันแหวกขนาดเลยเหรอ
ไปก่อน ไปก่อนนะครับจังหวะที่สองยกขึ้นแล้วไป
เครื่องแต่งกายของเธอค่ะเป็นผ้ายกเมืองนครนะคะ เป็นผ้าจีบหน้านางชายสะบัดแบบโบราณด้วยชายสะบัดแบบโบราณด้วยผ้าไหมยกทองนั่นเองค่ะ เป็นผ้าที่สวยงามหาได้ยากทรงคุณค่ามากๆค่ะ ส่วนด้านบนลำตัวของเธอ
ทางนี้พร้อมไหม พร้อมไหม โอเคนะ ครูครับครูพร้อมไหมครับ พี่เดี๋ยวพี่ตั้งข่าวครับ
ของเมืองไทยนะคะ และรายละเอียดเครื่องแต่งกายของเธอค่ะ เป็นผ้ายกเมืองนครนะคะ เป็นผ้าจีบหน้านางชายสะบัดแบบโบราณด้วยผ้าไหมยกทองนั่นเองค่ะ เป็นผ้าที่สวยงามหาได้ยากทรงคุณค่ามากๆค่ะ ส่วนด้านบนลำตัวของเธอค่ะ เป็นเสื้อเกาะอกสำเร็จรูปตัดเย็บด้วยผ้าสีทองปักประดับด้วยริ้วทองเลื่อมลูกปัดคริสตัลสีแดงผ้าสบายทำด้วยผ้าชีฟองพริ้วบางค่ะ ที่หูจะทัดดอกทับทิมเครื่องประดับสร้อยคอกำไลข้อมือแหวน
วิจิตราการบุปผามาลัย and this is how we do it, the grand opening show for the Songkran Festival this year.
เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลที่โบรู้สึกเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากๆอย่างหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าได้การเป็นการรวมตัวของคนในครอบครัว ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาร่วมสนุกด้วยกันบวกกับชาวต่างชาติ ได้เข้ามารับชมแล้วก็ร่วมสนุกกับประเพณีของประเทศไทยด้วย ก็รู้สึกเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจมากๆเลยค่ะ
แสดงว่าเป็นทั้งเทศกาล 5 4 3 2 1
เชิญชวนทุกท่านนะคะมาที่ไอคอนสยามกันเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเขาครบครันค่ะ ทุกคนสามารถมาแบบว่าตัวเปล่าได้เลย เสื้อผ้าก็มีให้เปลี่ยน เครื่องสำอางก็มีให้แต่ง ของกินก็มีให้กิน ของช้อปปิ้งก็มีเยอะมาก แถมน้ำเขาก็จัดให้แบบจุกๆ แล้วก็ยังมีมุมที่เป็นแบบว่า Family ด้วย ก็เรียกได้ว่าครบครันค่ะ เทศกาลนี้อยากให้มาที่ไอคอนสยามเท่านั้นนะคะ
โอเคครับ
นิดนึงนะครับถอยนิดนึงนะให้เดินได้ครับเปิดทางเดินได้นิดนึงถอยนะครับขอความร่วมมือนะครับขอบคุณมากครับ ครับเดินเลยเดินเลยครับไปว่าแม่พี่ มาครับ โอเคครับ เดินครับเดินเลยครับ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ